สวัสดีครับ ผมนายชาญณรงค์ ประทีปบุษกรอยู่ชั้นปวส 1อยู่ห้อง1/4เลขที่20วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการแบ่งไดรฟ์ครับ
ขั้นแรกเลยเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ คลิกขวา Manage จากนั้นก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เข้าไปที่ Disk Management จากนั้นเราก็เลือกไดรฟ์ที่เราต้องการ เราจะใช้ไดรฟ์ E จากนั้นก็ไปที่ Sync Volume รอสักพักหนึ่ง จากนั้นก็จะมีหน้าต่างให้ขึ้นมาว่าเราต้องการขนาดไดรฟ์เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ ผมจะกดไปที่ 10,000 ประมาณ 9.77 กิก จากนั้นก็จะมีแถบสีดำแบบนี้ขึ้นมา เราก็กดไปที่คลิกขวา New แล้วกด Next แล้วก็จะมีไดรฟ์มาให้เราเลือกว่าจำนวนให้เราเลือกว่าเท่าไหร่ จานต้นฝั่งแค่2กิกเรากด 2.08 2 กิกเท่านั้น แล้วก็เลือกไดรฟ์ E กด Next แล้วก็จะมี Volume Label ให้เปลี่ยนชื่อใส่ชื่อของเราลงไป ชาญณรงค์ แล้วก็กด Next ต่อไป ตัวอีกได้ตัวอาจารย์ต้นบอกให้ต้องการอีกได้หนึ่งเราก็กดไปที่อันเดิมสีแถบสีเขียวคือแถบที่ยังเหลืออยู่ มันจะเหลือ 7.7 กิก แล้วก็กดคลิกขวา New กดต่อไป อันต่อไปอาจารย์ต้นบอกให้เป็น1กิกแล้วกด 10 A 1 1 0 24 แล้วกด next ต่อไป แล้วก็เลือกไดรฟ์เป็นไดรฟ์ L แล้วก็กดต่อไป แล้วกดที่ volume label ให้เป็นนามสกุลตัวเอง ที่บุตรกร แล้วกด next เท่านี้ก็แบ่งไดรฟ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอยู่2ไดรฟ์ก็คือไดรฟ์ P กับไดรฟ์ L จากนั้นเราไม่ต้องการมาแล้ว เสร็จแล้ว เราต้องการลบไดรฟ์ทิ้งก็กดแค่ delete มันทิ้ง2อันเลย จากนั้นมันเหลือแถบเขียวอยู่มันยังไม่กลับไปกด delete ครั้งหนึ่ง จากนั้นมันเป็นแถบดำยังไม่กลับไปก็กดที่ไดรฟ์ E คลิกขวา Retain Volume แล้วกด next แล้วตรงนี้มันจะถามว่าเราต้องการเท่าไหร่ว่าที่จะเรียกกลับคืนไป แต่เราไม่ต้องการเลยก็เอาคืนไปให้หมดเลย กด next แล้วกด finish เท่านี้ก็กลับมาเหมือนเดิมขอบคุณครับ